ร้านวิวต้องมานะคะ
รู้
ร้านวิวต้องมาค่ะ เราจะเอ่อให้ดูจิมินะคะ
เพิ่งมีสายฉี่อยู่ข้างล่าง
พรุ่งนี้ค่ะ ให้มันแห้งก่อนนะคะ
มันมันสิเฉียด
ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้วเด้อฮอดกรุงเทพบางกอกแล้วเด้อมือนี้มายามคนป่วย มากับอุ้ยอ้าย มากับน้องน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวติดตามต่อไปว่าผู้ใดเป็นผู้ป่วย ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ
ผู้นางมาจังโชคดีนะขามาสนามบิน เมียฝรั่งสิไปประเทศนั่นประเทศนี้มาทางเกนกปั๊ดบนสนามบินหูจักไม่ไงนกมือไม่ไงนก เมียฝรั่งมาดาบเนาะไอ้ไพกับหูจัก
เขาเป็นดารา
มึงเงินเดินมาสนามบินตั้งแต่ขอนแก่นจนถึงกรุงเทพอะคือแบบมีคนทักประมาณสิบคนแล้วตอนนี้ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้รับบทเป็นแม่นกหนึ่งวิ ถึงแล้วจ้ามาดาม กินน้ำ
เสียงดังเนี่ย
กินน้ำดิฉันหมดแล้วนะคะหิวขออะไรกับเรื่องเรียนพอใบไหม้ก็เลยเอาน้ำไม่กิน
หิวข้าวมากค่ะถึงแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะว่า น้องโกโก้เป็นยังไงบ้างน้ำตาลจะมาแปลงเพศเหรอ
สวัสดีจูจ้า มาถึงแล้วนะคะ คุณพี่โกกิก็เป็นยังไงบ้างคะ หัวมันมากไม่ได้สักคิว
ไม่สั่งรายวัน
แปดตั้งแต่วันที่แปดอะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองห้าวันแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
แล้วปกติเขาคนเนี้ยเขาสระผมทุกวันนะคะ เขาก็รอดปลอดภัยดีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องโกกินะคะ
นะคะโอเคค่ะ
มาหยามน้องโกกิอยู่กรุงเทพเนาะ มากับน้องน้ำตาลมากับพี่อ้ายนะคะ
เอาอีนี้รู้ไหมรู้
เรามาขอดูชิมิค่ะ อยู่หลอดปลอดภัยดีอยู่จ้า
เพราะว่าไม่แต่งหน้าไงหลายวัน
คุยกับ FC หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เป็นจังไดกินข้าวได้อยู่บ่
กินยังไม่ได้เลย
คลิปน่ะแต่งอยู่แต่คลิปนี้ไม่รู้ว่าแต่ง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จะได้กินซุป
เดี๋ยวเขาแต่งเอง เขาไม่กินเหรอตอนนี้
ซุปเหรอ
กินอะไรยังไม่ได้เลยเพราะลำไส้ยังไม่ทำงานเพิ่งทำงานวันนี้
แล้วพิซซ่าอะไรกินได้เหรอ
กินไม่ได้สักอย่าง
ขอเบิ่งจักหน่อยได้บ่นี่
ไม่มันก็เป็นของแม่ของแม่น่ะล่ะ
บ่แล้วเด้อของสบ่คือนะหนู ขอเบิ่งจักหน่อยแหน่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมครับไม่ใช่
เป็นจังไดวะ
มันต้องรอเดือนนึงประมาณรู้
ร้านวิวต้องมานะคะ
เอ้ย
ร้านวิวต้องมาค่ะ เราจะเอ่อให้ดูจิมินะคะ
เพิ่งมีสายฉี่อยู่ข้างล่าง
พรุ่งนี้ค่ะ ให้มันแห้งก่อนนะคะ
มันมันสิเฉียด
เอ้าทำไมได้มากองของไว้ที่นี่อะพี่กี
พี่กีเพิ่งมาถึง พี่คนขับรถบอกว่าให้มากองไว้อยู่ตรงนี้
อ๋อเพื่อนยังไม่มาใช่ไหม
ไม่จะรวมจุดแล้วก็เอาเอามารวมกันแล้วก็จุดไฟเผา
อ๋อ ว้ายตายแล้ว ยังไง
ดูสดชื่นอะ
ดูสดชื่นเพราะว่าน้องอายยังไม่นอนค่ะ
น้องอาร์มลองแก
เพราะว่าซักผ้าทำอะไรเสร็จก็เกือบตีห้าแล้ว
น้องอาร์มลองแกแกล้งถามสิว่าผ้าห่มนั้นน่ะสีแดงของใครเอามาจากไหน
เออ
เอามาจากเอาเอามาจากสตูครับผม
ของใคร
ไม่เอามาจากของสตูของใคร ไม่ได้ของไม่ไม่พี่ในสตู
ไม่ถามพี่แม็กเลยว่า พี่แม็กว่าเป็นของในสตูก็เลยเอามาผม
เออ
พี่จริงเลย
วันนี้ศิลาจะเลี้ยงหมูปิ้ง
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อ้าว
พี่กีไม่ต้องกินหรอก
น้องอาร์มอย่าพูดอย่างนี้พี่ใจไม่ดีเลย พี่อยากน้ำหนักลดลงอีกเยอะ
มันลดไม่ได้แหละ โอ้ยผู้ดาคนถือมาเป็น
โอ้ยเบื่อพี่กี้นู่น
พูนคนเลี้ยงนั่นพูน
ๆโอ้ยน้ำตาจะไหล
ข้าวมาเผื่อ
โอ้ยน้ำตาจะไหลซื้อแต่ข้าวใช่ไหมกลับไม่มีอะ
เออ
ข้าว
ป๊าด
Morning ค่ะคุณเจก
คุณีเจกีจะเอามา
Morning ค่ะ
จะให้น้องอาถุงหนึ่งเหรอ
ฮะ
จะให้น้องอาถุงหนึ่งเหรอ
อะไรนะ
จะเอาให้ถุงหนึ่งเหรอ
อ๋อ อันนี้
ป๊าด
อันนี้ซื้อมาเผื่อ ให้แต่ข้าวนะไม่มีกลับกลับเรากินเอง
เออพี่ดองเลย
ใช่
กินน้ำแน่เด้อ
กินข้าวมือละสองติบตานายอีหลี
ขึ้นรถปั๊บก็รับ
นี่นะคะ
รับเลย
กินอิ่มแล้วก็หลับเลยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็
เตรียมตัวไปที่ปราจีนบุร
คันแดน
ี
เออคันแดนก็รอรถอยู่นะคะทุก
วันนี้
เปิดจันทคาม
คน วันนี้เจอกันที่ไหนนะคะพี่กี
อะ อำเภอจันทคาม จังหวัดปราจีนบุรีครับพี่น้องวันนี้
จันทคามหรือจันตคาม
จันทะนะ
พระ
มันต่อเต่าไม่ใช่หรอ
จันตะจันตะคามเหรอ
ตะคามเหรอ
จันตะคาม
มันจันจันแล้วก็ต่อเต่า
จำได้แต่หัวกับท้ายอ่ะ จันกับคามอ่ะ
จันตคามนี่แหละมั้ง
เรากำลังพูดผิด
ใช่ไหม
ใช่ ไม่ตากก็จะ ไม่จ่าก็ทะ
อ่า จังหวัดปราจีนบุรีนะคะทุกค่
ใช
นใครอยู่
แล้วปราจีนบุรีเราไปล่าสุดเมื่อวันที่สิบเดือนพฤศจิ
โอ้
โอ้อันนั้นล่าสุด
แต่ล่าสุดเพราะนั้นนะเพราะนั้นเราไปขึ้นหอเปิดสคริปต์ของแม่กดสัมภาษณ์อ่ะ
ก็คือ นานมาก
เออ
อันนั้นคือสคริปต์เราไปขึ้นสคริปต์นั้นพอดีวันที่สิบ
เอาทำไมจำได้เอา
อ่ะจำแม่นเพราะว่าไปไปครั้งเดียวไง
โอ
เพราะมันขึ้นสคริปต์ใหม่ด้วยเพราะว่าตอนนั้นจำได้เลยเพลงบุษบาเต้นกับเวฟจำแม่น
้
<laughs> เพราะว่าเพลงนี้แหละ
อืม
ป้าว่าแม่นติดใจหรือว่าไปพ่อสาว
เฮ้ยมันไม่ดอก
เออ
ปาจีนบ
มันไม่เด้อ
หรือว่า
่
ต้องเจออะไรสักอย่างแหละถึงจำ
ไม่ม
เออ ถึง
ได้
ี
จำกันได้
นี่
มันจำได้
ขนาดนั้นน่ะ
มันจำได้อ๋อมันก็ขึ้นสคริปต์ใหม่พอดีปาจีนไง
อ่า
ก็แบบจำง่าย
ฝากพี่น้องนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะมันจะครับมือนี้สำหรับทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ
อ่า
ไลฟ์ที่ปราจีนบุรี
ทำไมเอามุ้งไปด้วยอ่ะ
คนทุกคนคิดว่าไงคะสมมติว่า ถ้าในกรณีที่รถตู้มาเลทเราจะหักรถตู้ไหมคะทุก
คุณ
หัก
คนลงมติว่าไงบ้างคะ
พี่
หักครับผม
คุณพี่เขาไม่ได้ไปนอนนั่นเขาไม่ไปนอนเขาไม่ได้ไปนอนป่าเด้คุณพี่
พี่ใครมานะพี่เบส
เอามุ้งไปกลางให้อย่าง
ฮะ
ไม่ครับพี่เบนเจ้าขังพี่เบนด้วย
ซุ่ม อันนี้ซุ่มซุ่มสบายหางฉัน
เขาไม่ได้ไปเขาค่ายลูกเสือเด้สิไม่เอามุ้งไปกลางเด้อ
เธอเธอบูลลี่ เธอบูลลี่ชุดนี่ไง บอสเป็นคนบอสเป็นคนเคาะมานะชุดนี้เธอบูลลี่เขาจะบอกบอส
สุดทางป่าเพิ่นเนาะอ่ะพี่น้องเอากับคอโตไปเบิ้งนี่นะคะค่ะศิลปินก็มาครบกันแล้วนะคะ นี่ก็จะมีน้องน้ำอูนนะคะ แล้วก็น้องสกายนะคะนี่ขอบคุณกองว่าอยู่กำลังหันดาบใส่ประชาชน แล้วก็มีแม่บ้านนะคะ มาส่งด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ คุณเกกี้ก็จะไปแล้วนะคะ คุณแม่นก อ่า แล้วก็จะมีคุณป๊อกกี้แล้วก็น้องน้ำนะคะ ที่กำลังกินปิ้งไก่อยู่นะคะ แล้วก็มีน้องยูร
อ่าหูดังมึงคือหูดังหมูอีหลีที่ว่านี่ที่ว่าอีอุ๋ยมันเบานี่มันเรื่องจริงเลย
ี เออโอ้นี่ คุณแม่บ้านจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณแม่บ้านครับ
อีอุ้ยเป็นคนบอกเองว่า
ไม่ใช่ค่ะ
หูดังมึงน่ะคือหูดังหมูอีหลีเลย
อืม นี่นะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ปราจีนบุรีอำเภออะไรคะคุณแม่บ้าน
ปราจีนบุรี
อำเภออะไรคะ
อำเภอเมียง
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ นี่ คนเราโอ้คุณแม่บ้านค่ะอย่าเอาเท้ามารองรับสิคะอ่าคนเท่ากับครบแล้วนะคะ เหลือน้องแอนนี่โอ้ยน้องแอนนี่ก็มาพอดีเลยค่ะ นี่ อ่า เราก็จะขออนุญาตออกเดินทางกันแล้วนะคะทุกคน เจอกันที่ปราจีนบุรีอำเภอจันตคามนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ